สนับสนุนโดย ยาสีฟันโอเคโฮเบิลใช้นิดเดียวหอมเย็นสดชื่น เพื่อความมั่นใจเช็คเลขทะเบียนและฉลากภาษาไทยก่อนซื้อเพี้ยนจือหวังทุกครั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งครับตีห้าสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าครับ
และเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญกับ Headline News ค่ะ ภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจมอบตัวหลังถูกภรรยาของพันตำรวจเอกแจ้งความข้อหาลักทรัพย์บุกรุกคอนโดเจ้าตัวยืนยันทุกเรื่องที่ถูกกล่าวหาไม่เป็นความจริงและไม่มีความสัมพันธ์ใดๆเรื่องที่เสียหายมอบให้ทนายดำเนินการหลังสอบปากคำกว่าสี่ชั่วโมงทนายความย้ำอีกครั้งปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาหลังจากนี้จะดำเนินคดีกับคนที่ทำให้เสียชื่อเสียงด้านภรรยาพันตำรวจเอกเปิดใจภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจแอบมีสัมพันธ์กับสามีมีหลักฐานคลิปกล้องวงจรปิดส่วนถุงสีรุ้งห้าใบฝ่ายหญิงเป็นคนเอามาฝากไว้อ้างเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมแต่พอลองเปิดถุงดูพบว่าเป็นเงินกองพะเนินวันที่บุกรุกคอนโดผู้ก่อเหตุเอาถุงสีรุ้งไปและขโมยทรัพย์สินไปด้วยแต่ผู้ก่อเหตุดันลืมกระเป๋าของตัวเองไว้เลยเป็นหลักฐานสำคัญในคดีย้ำต้องการทรัพย์สินคืนและขอให้คู่กรณีออกมาพูดความจริงขณะที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบคอนโดที่เกิดเหตุพบผู้ถูกกล่าวหาทิ้งหลักฐานไว้ในห้องหลายอย่างเร่งตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงกล้องวงจรปิดส่วนจะเกี่ยวข้องกับเส้นการเงินเว็บพนันออนไลน์หรือไม่เป็นหน้าที่ของตำรวจสืบสวนด้านผบตรยอมรับคดีนี้อาจทำให้ประชาชนเอื่อมระอาภาพลักษณ์ตำรวจส่วนเรื่องคดีใครผิดถูกว่ากันไปตามกฎหมาย ดี เอส ไอ รับดิไอคอนเป็นคดีพิเศษเฉพาะความผิดฐานฟอกเงินหลัง สิบแปด บอสโดนข้อหาร่วมกันฉ้อโกงความเสียหายเกินกว่า สามร้อย ล้านบาทหลังจากนี้เร่งสอบเส้นทางการเงินและที่มาทรัพย์สินหากหลักฐานเพียงพอจะแจ้งข้อหาฟอกเงินเพิ่มส่วนทรัพย์สินที่ยึดมาจะขายทอดตลาดเอาเงินมาชดเชยให้ผู้เสียหายหากเป็นของปลอมต้องสืบต่อว่ามีไว้เพื่อโฆษณาชวนเชื่อหรือตบตาเจ้าหน้าที่ขณะที่ยอดผู้เสียหายทั่วประเทศพุ่งไป แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย มูลค่าความเสียหายรวม ส สองพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท ด้านผบตรสั่งตั้งกรรมการสอบ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี แต่งเครื่องแบบขึ้นเวทีชักชวนร่วมธุรกิจ ขีดเส้นต้องรู้ผลภายในสองวัน หากมีความผิดลงโทษทั้งวินัยและอาญาตำรวจปปปนัดมาให้ปากคำวันเสาร์นี้ เจ้าตัวยืนยันไม่ได้เป็นสมาชิกดิไอคอน ไม่รู้จักบอสต่างๆ ขึ้นเวทีเพราะเป็นแม่ทีมของบริษัทผลิตภัณฑ์เสริมความงาม จดทะเบียนถูกต้อง ไม่ใช่เวทีดิไอคอน ไม่มีเจตนาโจมตีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วอนสังคมอย่าเพิ่งพิพากษาจากคลิปไม่กี่นาที ทนายเผยบอสพอลสั่งสี่ออเดอร์ หนึ่ง มอบอำนาจแจ้งความเอาผิดนักร้องสาวกอไก่ ข้อหากรรโชกทรัพย์ สอง จ่อดำเนินคดีเอกภพสายใหม่ต้องรอดและพยานเท็จที่ให้ข้อมูลเรื่องเงินคริปโต สาม รวบรวมหลักฐานเอาผิดทนายคนดัง หนึ่งในทนายดรีมทีมรีดทรัพย์ เจ็ด ล้าน แลกไม่นำผู้เสียหายไปแจ้งความ มีคลิปเสียงเป็นหลักฐาน และ สี่ รวบรวมรายชื่อแม่ข่ายที่ตีเนียนเป็นผู้เสียหาย มอบรายชื่อให้ตำรวจสอบสวน ด้านตำรวจปปปจ่อเรียกเอกสายใหม่ต้องรอดและพยานให้ปากคำสัปดาห์หน้าหลังทนายบอสพอลแจ้งความเอาผิดขณะที่กฤษอนงค์มอบเอกสารให้ตำรวจสอบสวนกลางชี้แจงปมถูกกล่าวหารับเงินสองทางจากบอสพอลและผู้เสียหายเผยต้องออกมาชี้แจงเพราะห่วงความปลอดภัยของลูกและครอบครัวหลังมีคนขับรถวนเวียนหน้าบ้านท้าทนายบอสพอลมีคลิปอะไรก็เปิดมา กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายบุกเข้าร้านขายของชำในซอยดานสำโรง สามสิบ ทำทีเข้าไปซื้อน้ำอัดลมก่อนอาศัยจังหวะเผลอล็อกคอทำร้ายหญิงชราวัย เจ็ดสิบเอ็ด กระชากสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทและพระเลี่ยมทองแล้วหลบหนีแต่ชิ้นส่วนสร้อยขาดไปบางส่วนตำรวจตามรวบตัวได้พบคนร้ายเป็นหมอนวดสาวเคยรับจ้างนวดจับเส้นให้ผู้เสียหายหลายครั้งจนรู้ว่ามีทองและเฝ้าร้านคนเดียวอ้างก่อเหตุเพราะอารมณ์ชั่ววูบมีปัญหาการเงินต้องเลี้ยงดูลูกวัยเก้าขวบส่วนสามีไม่ทำงานแต่ตำรวจพบประวัติผู้ต้องหาเคยก่อเหตุแบบนี้มาสามครั้งผู้เสียหายทุกรายเป็นหญิงสูงอายุและเคยเป็นลูกค้านวดแผนโบราณเบื้องต้นแจ้งข้อหาชิงทรัพย์เวลากลางคืนและบุกรุกยามวิกาลส่งตัวดำเนินคดี เช้าวงการสงฆ์คลิปเสียงเจ้าอาวาสวัดในจังหวัดลำปางวัย ห้าสิบหก คุยเซ็กซ์โฟนกับสีกาอดีตแคดดี้วัย หกสิบเอ็ด ชาวบ้านเผยฝ่ายหญิงมีสามีเป็นคนขับรถของเจ้าอาวาสหลังคลิปเสียงหลุดเจ้าอาวาสยอมรับเป็นคลิปจริงเตรียมสึกหลังออกพรรษาแต่ผ่านมาหลายวันยังไม่สึกสักทีอ้างถึงจะผิดก็ผิดเล็กน้อยแค่เอาดอกไม้ใส่พานไปขอขมากับสีกาก็ลบล้างความผิดได้แล้วด้านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางเผยกำลังเร่งสอบสวนและพิจารณาความผิดหากเป็นไปตามคลิปถือว่าผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรงโทษตั้งแต่อาบัติถึงปาราชิกหากมีเพศสัมพันธ์กับสีกาถึงขั้นปาราชิกทันที อย.พร้อมเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชไทยแพนและมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคแถลงผลการสุ่มตรวจสารเคมีอันตรายในองุ่นไซมัสคัสนำเข้า ยี่สิบสี่ ตัวอย่างทั่วกรุงเทพและปริมณฑลทั้งจากตลาดค้าส่งผลไม้รถเร่แผงขายข้างทางห้างโมเดิร์นเทรดและร้านค้าออนไลน์พบมีสารพิษตกค้าง ห้าสิบ ชนิดสุดช็อก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของสารพิษที่ตรวจพบเป็นสารพิษประเภทดูดซึมเข้าเนื้อองุ่นยากต่อการกำจัดออกหากสะสมในร่างกายมีผลต่อสุขภาพระยะยาวอย.แนะวิธีกินให้ปลอดภัยใช้มีดหรือกรรไกรตัดขั้วองุ่นออกจากพวงแช่ด้วยเกลือน้ำส้มสายชูด่างทับทิมก่อนล้างน้ำเปล่าอีกรอบด้านไทยแพนเรียกร้องผู้ประกอบการต้องระบุแหล่งที่มาของประเทศต้นทางสินค้าให้ชัดเจนเพื่อผู้บริโภคตรวจสอบย้อนหลังได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งตำรวจทั่วประเทศลุยตรวจค้นล่าตัวผู้ต้องหาตามหมายจับคดีตากใบก่อนหมดอายุความหนึ่งวันมอบตำรวจนครบาลค้นพื้นที่กรุงเทพและตำรวจภูธรภาคสี่ ห้า และเจ็ดค้นในต่างจังหวัดเจ้าหน้าที่นำหมายสารลุยค้นที่กาฬสินธุ์เชียงรายเชียงใหม่สงขลาสุราษฎร์ธานีตรังกรุงเทพและปริมณฑลไม่พบตัวผู้ต้องหาแม้แต่จุดเดียวญาติพี่น้องให้การเป็นเสียงเดียวกันผู้ต้องหาหายตัวออกจากบ้านพักนานแล้วติดต่อไม่ได้อีก
คุณผู้ชมครับคดีตากใบเนี่ยเป็นคดีที่ทำให้เกิดความสูญเสียเป็นจำนวนมากนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายก่อนที่คดีจะหมดอายุความในเวลาประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะในเวลานั้นเนี่ยยังคงหลบหนี ลอยนวลอยู่ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหานะครับเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีออกมาแสดงความเสียใจนะครับและขอโทษในนามรัฐบาลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับอ่านความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ระบุถึงข้อเสนอออกพรก.เพื่อขยายอายุความนะครับบอกว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์การตราพระราชกำหนดและต่ออายุความคดีเฉพาะคดีคดีตากใบเพียงคดีเดียวอาจจะเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมตามรัฐธรรมนูญครับ
ไม่เข้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ในการตราพระราชกำหนดส่วนเนื้อหาที่เป็นการต่ออายุความเฉพาะคดีเพื่อเป็นการบังคับใช้แก่คดีดังกล่าวไม่ได้มุ่งขยายอายุความในคดีลักษณะเดียวกันเป็นการทั่วไปจึงไม่สอดคล้องกับมาตราสองหกวรรคสองทั้งยังอาจเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมสรุปนะคะก็คือไม่ไม่เข้าเกณฑ์ในการออกพระราชกำหนดนะคะตามรัฐธรรมนูญเราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะคะปาฏิหาริย์เหรอ มันต้องใช้เรื่องจริงอะค่ะ
คือทางนักข่าวก็ถามนะครับว่าจะรับมืออย่างไรกับสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้หลังจากคดีขาดอายุความเพราะว่าขณะนี้มีความรุนแรงเกิดขึ้นแล้วนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งฝ่ายความมั่นคงและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินการอย่างเต็มที่ในการออกค้นหาและติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีส่วนสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในจังหวัดปัตตานีล่าสุดตนได้รับรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงและสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วซึ่งก็ยังไม่พบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตดังนั้นตนจึงไม่อยากให้โยงเรื่องนี้กับการเมืองเพราะไม่อยากให้เกิดความรุนแรงขึ้นอีก นักข่าวก็ถามนะครับบอกว่าคดีนี้เกิดขึ้นในสมัยของนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นลูกแล้วก็มาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อรู้สึกกดดันหรือไม่นะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็ย้ำบอกว่าตั้งแต่สมัยนายทักษิณก็มีการรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วและในสมัยนี้ตนก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในทุกๆพื้นที่ของประเทศอย่างสุดความสามารถและหากถามว่ากังวลไหมเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะการประชุมสภาเมื่อวานนี้ตามกันต่อค่ะสำหรับวาระสำคัญก็คือการพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาแนวทางการออกกฎหมายนิรโทษกรรมนะคะสุดท้ายค่ะที่ประชุมมีมติไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการหลังจากในพรรคเพื่อไทยเสียงแตกค่ะคือส่วนใหญ่โหวตไม่เอาด้วยทั้งที่ตอนเช้าเนี่ยมีมติจะโหวตหนุนนะคะไปดูการพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเมื่อวานนี้ก็เป็นการพิจารณาต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะประธานในที่ประชุมก็คือคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่หนึ่งจากพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่เป็นประธานที่ประชุมค่ะชิงสั่งปิดประชุมไปก่อนที่จะมีการลงมติสำหรับการประชุมเมื่อวานคุณพิเชษฐ์ก็ทำหน้าที่ประธานที่ประชุมนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้กรรมาธิการกับสมาชิกอภิปรายกันอีกครั้งบรรยากาศการอภิปรายเป็นไปอย่างเข้มข้นค่ะประเด็นหลักก็คือการนิรโทษกรรมรวมคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่นางสาวศศินันท์ธรรมนิธินันท์หรือว่าทนายแจมสสกทมพรรคประชาชนก็เป็นกรรมาธิการที่สนับสนุนให้มีการนิรโทษกรรมตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยไม่มีเงื่อนไขอภิปรายแบบนี้ค่ะบอกว่ายุคนี้เป็นช่วงที่การมีนิรโทษกรรมมากที่สุดเพราะว่าพรรคการเมืองที่ประชาชนเคยเชื่อว่ามีอุดมการณ์ต่างกันสุดขั้วยังสามารถจับมือปรองดองกันได้แล้วก็เล่าถึงประสบการณ์ที่เป็นทนายให้กับผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองก่อนจะบอกว่าขอให้เปิดใจให้โอกาสประชาชนที่มีคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองได้กลับมาใช้ชีวิตปกติค่ะ
การนิรโทษกรรมเนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วนและควรจะเกิดขึ้นในยุคนี้ที่สุดค่ะ นั่นคือยุคที่พรรคการเมืองที่ประชาชนเคยเชื่อว่าอุดมการณ์ต่างกันสุดขั้วราวฟ้ากับเหวเนี่ยกลับมาจับมือปรองดองลืมอดีตกันได้แบบที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นในชาตินี้ แล้วทำไมการนิรโทษกรรมประชาชนเนี่ยถึงจะเกิดขึ้นไม่ได้คะอยากให้ทุกท่านเปิดใจและให้โอกาสประชาชนที่ต้องถูกดำเนินคดีจากการแสดงออกทางการเมืองกลับมาใช้ชีวิตปกติสักทีเหมือนที่พวกท่านจับมือกันตั้งรัฐบาลค่ะ
ขณะที่อีกคนนึงนะคะเนี่ยค่ะคุณจาตุรนต์ฉายแสงสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยก็ลุกขึ้นมาอภิปรายสนับสนุนคณะกรรมาธิการนะคะบอกว่าตั้งแต่ปี สี่แปด เป็นต้นมามีการนิรโทษกรรมให้กับคณะรัฐประหารไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าประชาชนที่มีคดีเกี่ยวเนื่องกับการเมืองกลับไม่มีการนิรโทษกรรมแล้วก็บอกว่าวาระนี้ไม่ใช่โอกาสที่พรรคการเมืองจะมาแข่งกันแสดงความจงรักภักดีว่าถ้าเห็นด้วยกับการนิรโทษแสดงว่าไม่จงรักภักดีหรือไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษจึงจะแสดงความจงรักภักดีแต่ว่านี่เป็นวาระที่จะต้องหาทางว่าจะแก้ปัญหาความขัดแย้งได้หรือไม่
วาระนี้ไม่ใช่เป็นวาระโอกาสที่พรรคการเมืองจะมาแข่งกันแสดงความจงรักภักดี ว่าถ้าเห็นด้วยกับการนิรโทษก็แสดงว่าไม่จงรักภักดีไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษจึงจะแสดงความจงรักภักดีไม่ใช่แบบนี้ครับเราจะแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสังคมกันหรือไม่การนิรโทษและต่อมาทำให้เกิดการกระทำผิดซ้ำโดยประชาชนไม่เคยมีในประวัติศาสตร์การนิรโทษแล้วกระทำผิดซ้ำมีอยู่เรื่องเดียวคือการทำรัฐประหาร
ขณะที่สสของพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยก็ลุกขึ้นมาอภิปรายไม่เห็นด้วยกับรายงานของข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการโดยรวมนะคะก็จะระบุว่าการนิรโทษกรรมคดีมาตรา หนึ่งถึงสอง จะทำให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ และสุดท้ายค่ะเมื่อมีการลงมติปรากฏว่าที่ประชุมรับทราบรายงานแต่มติคือไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการคะแนน สองร้อยหกสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด งดออกเสียง ห้า ซึ่งเสียงเห็นชอบหลักๆคือเสียงจากพรรคประชาชนส่วนพรรคเพื่อไทยนะคะแม้ว่าตอนช่วงเช้าเนี่ยมีการประชุมพรรคแล้วก็แถลงว่าจะมีมติโหวตเห็นชอบกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการแต่พอถึงเวลาปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่ของพรรคเพื่อไทยคือ หนึ่งร้อยสิบห้า เสียงโหวตไม่เห็นด้วยค่ะมีเพียง สิบเอ็ด เสียงที่โหวตเห็นด้วยอย่างเช่นคุณจาตุรนต์คุณชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการแล้วก็มีงดออกเสียงอีกสี่คนนะคะ
คุณผู้ชมครับโดยก่อนที่สภาจะลงมติเนี่ยต่อข้อสังเกตต่อคณะกรรมาธิการนะครับปรากฏว่ามีบรรยากาศของการประท้วงและก็ปะทะกันอย่างดุเดือดซึ่งเกิดขึ้นจากแกนนำพรรคเพื่อไทยด้วยกันเป็นยังไงดูกันหน่อยนะครับเป็นการปะทะกันของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับสสพรรคเพื่อไทยและนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่หนึ่งจากพรรคเดียวกันที่ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมครับโดยเมื่อปิดการอภิปรายเข้าสู่ช่วงที่มีการลงมตินายพิเชษฐ์เนี่ยได้ทำความเข้าใจกับสมาชิกบอกว่าจะต้องมีการลงมติอย่างไรก่อนจะสรุปว่าให้ลงมติเฉพาะข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการส่วนรายงานถือว่าที่ประชุมรับทราบโดยไม่ต้องโหวต จากนั้นนายพิเชษฐ์ก็ได้ให้สมาชิกเสนอยติเพื่อให้โหวตข้อสังเกตทำให้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยลุกขึ้นมาอธิบายถึงเรื่องการลงมติไปแล้วได้ประท้วงประธานด้วยน้ำเสียงและก็ลีลาที่เรียกว่าเป็นการสอนมวยประธานแถมมีการชี้หน้านะครับบอกว่าถ้าท่านทำหน้าที่ไม่ได้ให้รองประธานคนที่สองขึ้นมาทำหน้าที่แทนซึ่งรองประธานสภาคนที่สองก็คือคุณภราดรปริศนานันทกุลนะครับจากพรรคเพื่อไทยที่นั่งอยู่ข้างๆนายพิเชษฐ์บนบัลลังก์ประธานเลยก็เลยทำให้นายพิเชษฐ์เนี่ยออกอาการไม่พอใจนะครับบอกไม่ต้องชี้หน้าอยากเป็นก็ขึ้นมาท่ามกลางเสียงเฮและก็เสียงหัวเราะของสมาชิกเหมือนกับการเชียร์มวยดูบรรยากาศนะครับ
ทำตามข้อบังคับหนึ่งร้อยห้ามีข้อสังเกตต้องให้สภาลงมติ
ก็ลงมติไงครับ
แต่ท่านให้เสนอยติเสนอทำไมท่านก็บอกว่าต่อไปเป็นการลงมติตามข้อสังเกตท่านก็ถามดิครับว่าใครเห็นชอบไม่เห็นชอบแค่นี้เองครับ ถ้าท่านทำไม่ได้เปลี่ยนรองสองขึ้นฮะ
ไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องชี้หน้าเออ ไม่ต้องชี้หน้า อยากเป็นก็ขึ้นมา
ค่ะ
ดุเดือดดุเดือดฮะ
จากพรรคเดียวกันด้วยนะคะไปดูภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะที่ไปร่วมประชุมบริกนะคะเนี่ยค่ะเป็นผู้แทนของนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุม บริก Plus Summit ที่เมืองคาซานประเทศรัสเซียโดยคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศร่วมการประชุมระดับผู้นำระหว่างประเทศกลุ่มบริกกับกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาหรือว่า บริก Plus Summit ครั้งที่สี่นะคะปีนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ บริก and the Global South Building a Better World Together ตามคำเชิญของนายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียเพื่อจะหารือถึงแนวทางแก้ปัญหาความท้าทายระดับภูมิภาคและระดับโลกและสร้างระบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เป็นธรรมเป็นประโยชน์ต่อประเทศกำลังพัฒนามากขึ้นนะคะซึ่งประเทศไทยได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมในกรอบบริก Plus ตั้งแต่ปี หกสิบ ค่ะแล้วก็ได้ยื่นหนังสือแสดงความประสงค์ที่จะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกบริกไปแล้วเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะขณะที่การกล่าวถ้อยแถลงทางคุณมาริศก็เน้นย้ำความสัมพันธ์เรื่องของการสร้างความเข้มแข็งของระบบพหุภาคีแล้วก็ย้ำความมุ่งมั่นของไทยในการยกระดับการมีปฏิสัมพันธ์ในกลุ่มบริกส์ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีภาพที่คุณมาริศร่วมถ่ายภาพกับบรรดาผู้นำบริกค่ะก็มีประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย มีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน แล้วช่วงหนึ่งท่านประธานาธิบดีของรัสเซีย ซึ่งเป็นเจ้าภาพการประชุมครั้งนี้นะคะ เดินเข้ามาจับมือทักทายกับคุณมาริดด้วยค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกครับ
ค่ะ